สวัสดีครับ ผมซีมาเจอนี่ วันนี้มีคำถามสั้นๆ ให้เวลา 5 วิ มาถามเหล่ามาเจอนี่ทุกคนครับผม คำถามมีอยู่ว่า มดอะไรเอ่ย ใหญ่กว่ามด X แต่ละคนจะตอบว่าอะไรกัน จะตอบถูกกันภายใน 5 วินาทีหรือเปล่า ไปฟังคำตอบกันเลยครับผม
ว้าว
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมีเวลาให้คุณ 5 วินาทีกับคำถามที่ว่า มดอะไรเอ่ย ใหญ่กว่ามด X
มด XL ครับ
ถูกต้องนะครับผม
มด XL
ตอบเข้าขั้นไปหน่อยอีกนิดนึงอีกนิดนึง
มด XL
ถูกต้องครับผม1
มดชุบแป้งทอดครับมด X Rider มดแดงมดดำมดดำ
มด XL
ถูกต้องนะครับผม
มดด
ไม่ถูก ได้คำถามไหม
XL
เฮ้ยทำไมตอบว่าได้ไวอย่างนี้ไม่ทันนับเลย
มด double X มด XX มดดำมดแดง
สามไม่ยังไม่ถูก
มด ไฟมดตะนอยมดอะไรวะ
5หมดเวลาแล้ว
ตายห่าแล้วอะไรวะเนี่ย
คำตอบที่ถูกต้องก็คือมด XL ตอบถูกกันไหมครับทุกคน ถ้าชอบคลิปแบบนี้ของเหล่ามาเจอนี่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมติดตาม พวกเราเหล่ามาเจอนี่ทุกคนกันด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube และทางแฟนเพจ แล้วเรามี IG ด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ และนี่ก็คือความรู้สึกของเพื่อนคุณ เมื่อเวลาที่มันตอบถูก แล้วบัฟตัวเองอย่างภาคภูมิใจ
ก็ผมว่ามันเก่งอยู่แล้ว เกิดมาก็เก่งอยู่แล้ว คนอื่นดีกว่า คนอื่นเขาจะตอบได้แบบผมหรือเปล่า
ใครจะเป็นผู้แพ้ ใครจะเป็นผู้ชนะ เรามาลุ้นกัน